สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับวันนี้อยู่เกม Granblue Fantasy Relink นะครับในคลิปนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการหา Sigils ในระดับ End Game นะครับซึ่งจะเป็น Sigils ระดับ V บวกแล้วก็ระดับเป็น Sigils ของประจำตัวนะครับที่เป็นบวกเช่นกันนะครับรวมถึงการที่เราจะรีแต้ม Mastery นะครับในการสุ่มไอตัว Level Mastery ประจำตัวด้วยนะครับโอเคก็ อย่างแรกนะครับเราต้องไปคุยกับเจ้าน้องคนนี้นะครับ
何をお求めです
มันจะมีหัวข้อตรง Knick Knack Voucher นะครับกับ Transmute Sigil นะครับ
どんな寺院が
ตัว Transmute Sigil เนี่ยมันจะเป็นในส่วนที่เราจะต้องเอาตัวตั๋วนะครับ Knick Knack Voucher เนี่ยครับไปกดนะฮะ แล้วมันก็ จะสุ่มตัว Sigil ออกมานะครับ ตรงเนี้ย ระดับ 3 เนี่ยมันจะได้ Sigil ถึงแค่ระดับ IV บวกนะครับก็คือระดับ 4 บวกเท่านั้นนะ ซึ่งการที่เราจะหา Sigil ระดับ 5 บวกนะครับเราต้องทำแต้ม Transmarvel ตรงข้างล่างตรงนี้ครับ ให้ได้เต็มครับคือเต็ม 1 หลอดปุ๊บมันจะได้สุ่ม Transmarvel 1 ครั้งนะครับมันก็คือการสุ่มกาชานั่นแหละนะครับซึ่งในตัว Transmarvel เนี่ยมันจะมี Sigil ระดับ V บวกนะครับ เป็นแบบสุ่มเหมือนกันนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมีตัว Sigil ที่เป็น Sigil ประจำตัวของตัวละครด้วยนะครับที่เป็นบวก ตัวบวกก็คือมันจะมีทั้ง2 skill อยู่ในอันเดียวกันนะครับ รวมถึงผลึกด้วยนะ ผลึกที่เอาไว้ใส่ออฟในอาวุธด้วยนะครับ ก็เราจะต้องกดตรงนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า แต้มไอ้ Transmarvel มันจะขึ้นเต็มหลอดนะครับ ซึ่งแต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะเปลืองแต้มเยอะมากๆเลยนะครับ พอเราได้แต้มไอ้ Transmarvel ตรงนี้ ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ให้เราไปกด save ก่อนนะครับสมมุติแบบเราจะสุ่มสัก5รอบอะไรเงี้ย ให้เราไป save เกมก่อนนะฮะ save เกมเพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะมาสุ่มครับแล้วเราจะ reset เกมครับผม นะครับเอาละเดี๋ยวผมจะลองสุ่มสัก5ครั้งนะครับ นี่ครับได้ Link Together บวกนะครับ Low Profile นี้ก็ออฟรองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้อันนี้ ก็กลางๆครับถือว่าได้แต่ว่าจุดมุ่งหมายของเราเนี่ย ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราอยากได้ตัว Sigil ประจำตัวนะครับเนี่ยอันนี้ครับคือ Sigil ประจำตัวแต่ว่าอันนี้บวกเนี่ยมันยังไม่สุดนะครับมันจะต้องมีไอ้เจ้า skill อีกอันนึงครับโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับแต่ถ้าออกมาแล้วมันจะไม่ออกซ้ำแล้วนะครับตรงนี้ ใครบางคนที่แบบ สุ่มแล้วได้เนี่ยก็คือ save ไปเลยนะครับของผมเนี่ยคือ5ครั้งก็คือไม่ได้นะครับพอไม่ได้ปุ๊บเนี่ย เราก็ ทำการโหลดเกมใหม่นะครับ ไปที่ Title Screen ครับตรงนี้ แต่ว่าผมบอกนิดนึงนะครับว่าพอโหลดเกมมาใหม่เนี่ยไม่ใช่ว่ากดไปสุ่มอีกครั้งหนึ่งเลยได้นะครับ ไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่ามันจะจำค่าเอาไว้นะครับ เราต้องไปลุยด่านอื่นสักหนึ่งด่านนะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูแล้วกันว่ามันไม่ได้จริงๆ
お求めですか？お楽しみ券を使って。
นะครับ มันจะได้ของซ้ำเหมือนเดิม เห็นไหม Link Together กับ Low Profile เห็นไหมครับ มันจะได้ซ้ำครับทุกคน เราต้องไปลงด่านครับ
またお願いします。
ไปลงด่านอะไรก็ได้ครับหนึ่งรอบครับ แล้วก็มาสุ่มตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นการสุ่มแบบใหม่แล้วนะครับ เราก็จะทำเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้ skill ที่เราต้องการนะครับ ซึ่ง skill ที่เราโหดๆที่เราต้องการก็คือ skill ประจำตัวแบบบวกนะครับ แล้วก็พวก cap damage V บวกอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายสุดแล้วนะครับ ในการที่จะหาตัว skill ระดับสุดยอดอะนะครับ ไม่อย่างนั้นก็ต้องไปลงด่านบาฮามุดนะครับ ถ้าเกิดอยากใครหา cap level V บวกอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิด skill ประจำตัวเนี่ยจะมีแค่ในนี้เท่านั้นนะครับ ในการสุ่มกาชาแบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เกือบลืมอีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องการสุ่ม Over Mastery ด้วยนะครับ เนี่ยครับตัว Over Mastery ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถใช้หลักการเดียวกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในการกดตรงนี้นะ จะได้ไม่ต้องเปลืองแต้มตัวนี้นะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ทุกคนนะครับ ในการหา skill ในระดับ End Game นะครับผม ชื่นชอบคลิปยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย